เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสภาพใหม่มากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆด้วยเอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวปลูกต้นไม้ผลไม้ทานกันได้สบาย บ้านพร้อมที่ดินนะครับแปลงนี้มี2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนครับ กับราคาเพียง 1,650,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้ม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูหลังนี้กันรอบๆก่อนครับ บ้านพร้อมที่ดินพิกัดอยู่ห้วยบงตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นด้านนอกถนนดีเดินทางสะดวก รอบๆก็ต้นไม้เยอะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย มีพื้นที่เหลือๆปลูก พืชผักสวนครัวครับจัดสวนหย่อมนั่งเล่นกันสวยๆ พื้นที่หลังบ้านอีกเพียบเลยนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับกำแพงทำอย่างดี ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่ ห้องโถงใหญ่กว้างครับ ระบบไฟระบบน้ำพร้อมอยู่ได้เลยครับ จังหวัดขอนแก่น สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ ข้อมูลน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดดูที่อยู่บ้านสายตรงถึงผู้ขายได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ตัวบ้านขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ ห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบเลย พร้อมอยู่ ห้องน้ำสะอาดกว้างครับ สวยเหมือนใหม่ 1,650,000 บาทครับ สนใจสายตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ